กลิงกลิง ฮัลโหล อ๋อ โอเคค่ะ โอเคค่ะอาจารย์ ได้เลยค่ะ ไม่มีปัญหา ค่ะ สวัสดีค่ะ นี่พวกเธอ วันนี้อาจารย์เชฟสุดเก่งของฉันน่ะ จะมาขอนอนค้างที่บ้านคืนนึงนะ พอดีว่าบ้านของอาจารย์น่ะ น้ำไม่ไหล ได้เลยได้เลย ขนาดเป็นอาจารย์ของชูการ์บราวน์เนี่ย ต้องทำอาหารอร่อยสุดยอดแน่ๆ ว้าว ดีใจจังที่วันนี้ฉันอยู่ที่นี่ด้วย ใช่เลย อาจารย์ฉันน่ะทำอาหารเก่งมาก ได้ทุกประเภทด้วยนะ อยากทานอะไรอะ request เลย ใจดีสุดๆ ติ้งนอง มาแล้วมาแล้ว เชิญข้างในเลยค่ะ สวัสดีจ้ะสาวๆ อาจารย์เชฟมาแล้ว หอมไหม มีอะไรในมือดูสิ โอ้โห พาย special สุดพิเศษใช่ไหมคะ หนูจำกลิ่นได้ ใช่จ้า อาจารย์ทำมาฝาก มาทุกคน เดี๋ยวทานกันเลยนะ เย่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 อาจารย์คะ หนูอยากทานซูชิค่ะ อุ๊ย จริงด้วยจริงด้วย หนูก็อยากทานซูชิ อาจารย์ทำได้ไหมคะ นี่นี่ให้อาจารย์พักก่อนไหม เพิ่งมาถึงเหนื่อยๆ มีพายมาให้แล้วไง ไม่เป็นไรไม่เป็นไร อาจารย์ชอบ เดี๋ยวเอาพายไปทานกันนะ แล้วอาจารย์ไปทำซูชิมาให้ อ้อ มีอีกเรื่องลืมบอก อาจารย์มีสัตว์เลี้ยงด้วยนะ ขอพามานอนด้วยได้ไหม ได้เลยค่ะ ตัวอะไรคะ นกจ้า อ๋อ แค่นกตัวเล็กๆ สบายมากค่ะ มา นมเย็นเข้ามา นมเย็นเข้ามาทางนี้มา มา อุ้ย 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 ฮะ นี่มันนกวูโม่ใช่ไหมเนี่ย อุ้ยดีใจจังเลยค่ะ หนูอยากเล่นมานานแล้ว เดี๋ยวหนูเล่นด้วยนะ ได้เลย ฝากดูหนูดูนกหน่อยนะ อาจารย์จะไปซื้อปลาดิบมาทำซูชิจ้า เลี้ยงง่ายมากเลยนะ แต่ห้ามโดนน้ำล่ะ เดี๋ยวช็อตแล้วจะพูดไม่ได้ โอเคค่ะ โอเคค่ะ อุ้ย น่ารักจังเลยเนาะ ตัวโตด้วยดูสิ ตัวครึ่งหนึ่งของฉันเลยอะ แล้วอุ๊ย อุ๊ย เขาสะอึก เดี๋ยวนะเขาสะอึก ต้องทำให้เขาตกใจแป๊บนึงนะ ดูซิต้องทำอะไรกันบ้าง โอ้ย สนุกใหญ่เลย สนุกใหญ่เลย นี่นี่เปปเปอร์มินต์เล่นไปก่อนนะ ฮาร์โมนี่ไปว่ายน้ำดีกว่า เริ่มร้อนๆแล้ว เดี๋ยวมาจ้ะ โอเค โอเค ฉันมีเพื่อนเล่นแล้ว ตามสบาย ตามสบาย บ๊ายบาย อุ๊ย จะหิวยังเนี่ย อุ๊ย สงสัยจะหิวแล้ว มานมเย็นกินโดนัท แม่ปูเป้เพิ่งทำมาให้เลย โห อร่อยใช่ไหม อุ๊ย อุ๊ย อาการนี้ต้องเลอ ต้องเลอ อ่า เก่งมาก เลอแล้วก็มากินอีกได้ไหม อืม อร่อยใหญ่เลย เอ้า ท้องอืดอีกแล้ว อ่ะ เลอซะ เลอซะ โอ้ย โอ้ย ท้องอืด ท้องอืด อ่า หายแล้ว มาเล่นกันต่อดีกว่า มาเต้นด้วยกัน อุ๊ย เต้นจนหิวอีกแล้วว่าตาเธอเป็นสีม่วง มา มากินเลย แหม กินซะเลอะเทอะเลยนะนมเย็น ไป ไปล้างตัวกันซะหน่อย เดี๋ยวฉันอาบน้ำให้ มาเลย ไปค่ะอาจารย์ ไปตลาดกัน เดี๋ยวชูกระบ่าวพาไป อืม แต่วันนี้สังหรณ์ใจแปลกๆว่าจะมีคนทำของพัง อาจารย์คะ ชูกระบ่าวบอกทางได้ไหมคะ เดี๋ยวชูกระบ่าวขออยู่บ้านดีกว่า สบายมากจ้า หนูหมายถึงซูเปอร์มาร์เก็ตข้างหน้าใช่ไหม อาจารย์เห็นแล้วตอนเดินเข้ามา ใช่ค่ะ ใช่ค่ะอาจารย์ ของครบเลยที่นั่นนะคะ งั้นหนูเตรียมข้าวของรออยู่ที่นี่นะคะ ได้จ้า ไม่ต้องเกรงใจ เดี๋ยวอาจารย์มา อาจารย์ไปเองได้ โชคดีค่ะ ดีใจใช่ไหมล่ะ จะได้อาบน้ำ อ้าว เป็นอะไรล่ะเนี่ย หืม โอ้โอ้กลัวอะไรหรือเปล่า เป็นอะไร เป็นอะไร ก็จะอาบน้ำให้แล้วไง แต่น้ำทำไมไม่ไหลไม่รู้ รอแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ อืม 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 หรือว่าเธอปวดอึ ลองไปนั่งส้วมก่อนไหม มา เดี๋ยวฉันพาไป อึอึ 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 อะไรไม่รู้เรื่องเลย อึอึอึออกไหม กินอิ่มก็ต้องอึสิ อืม อึอึ อ่ะ งั้นไม่เป็นไร อาบน้ำนอนละกัน มา มา อ้า ทำไมทำตาสีนี้กลัวหรือเปล่าเนี่ย โอ้โอ้ น้ำไหลแล้ว น้ำไหลแล้ว รอเดี๋ยวนะ หยุด เอ้า มีอะไรชูกระเบา มีทำอะไรอ่ะ อ๋อ พานมเย็นมาอึ เมื่อกี้นะ ฉันให้กินโดนัทไปตั้งสองอันแน่ ของแม่ปูเป้กับพ่อเยเยที่เอามาให้อ่ะ กินอิ่มแล้วก็พามาอึไง อึเสร็จแล้วเดี๋ยวจะพาอาบน้ำใส่ชุดนอนนอนเลย เป็นไง เก่งไหม ฉันน่ะอยากเลี้ยงน้องมานานแล้ว เก่งจะเก่ง เธอลืมอะไรไปหรือเปล่าเปปเปอร์มินต์ อืม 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 ลืมอะไรอ่ะ อ่านนิทานเหรอ เดี๋ยวอาบน้ำให้เสร็จก่อน จะไปให้อ่านนิทานก่อนนอนให้ฟัง ไม่ใช่ อาจารย์บอกว่านมเย็นห้ามโดนน้ำไง เดี๋ยวพัง อุ๊ย จริงด้วย ฉันลืม อุ๊ย ขอโทษ เลี้ยงน้องเพลินไปหน่อย โอเค โอเค ดูสิ เรื่องแค่นี้ก็ลืม เกือบไปแล้ว ฉันก็ว่าวันนี้ฉันสังหรณ์ใจแปลกๆ ไป พานมเย็นขึ้นไปอ่านนิทานให้ฟัง แล้วก็พานอนเลย โอเค โอเค ขอโทษนะ ขอโทษนะ ขอโทษนะนมเย็น มีหน้าทำหน้าสกลัวเลย ผมนึกว่ากลัวอะไร ไป ไปนอนกันจ้า
นะคะ ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ